รุงรังนอกบ้านพาข้ามแดนมาชมบรรยากาศ งานเทศกาลดอกงิ้วบาน ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำแขวงบ่อแก้วสปปลาว บรรยากาศในตอนกลางคืน มองเผินๆ ก็ดูแทบไม่ต่างจากงานวัด หรืองานฤดูหนาวที่เชียงใหม่ บูธกิจกรรมอาหารปลาป่งเรื่องปกติ ทีเด็ดนี่เลย โยนห่วงให้คล้องคอเป็ด ใครโยนแม่นจนคล้องเข้าคอเป็ดได้ เอาเป็ดกลับบ้านไปเลยห้าห่วงเพียงหนึ่งร้อยบาท ใช้เงินไทยก็ได้ บรรดาวัยรุ่น ต่างเรียงหน้ากันเข้ามาโชว์ skill ความแม่นไม่ขาดสาย ของรางวัลมันล่อใจซะเหลือเกิน แต่บอกเลยเห็นอย่างเงี้ยยากเอาการอยู่นะเพราะพวกเป็ดเนี่ยมันคอยมองเราตลอดและโยกคอหลบได้ เกิดคำถามผุดขึ้นในใจของผมคือ ถ้าผมจับเป็ดได้ แล้วผมจะเอาข้ามน้ำโขงกลับไทยยังไงครับ พี่ๆตมไม่ปลื้มแน่ๆเลย ทำเป็นเล่นไปคนแม่นก็มี ดูอย่างสองคนนี้ หิ้วคอเป็ดโชว์กลับบ้านเท่เลย สีสันอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ของที่นี่เลย ซุ้มการละเล่นที่มีเงินมาเดิมพัน กิจกรรมยอดฮิตถูกใจคนทุกเพศทุกวัย ทุกชนชาติ ลักษณะคล้ายน้ำเต้าปูปลาของไทย ดูแล้วก็เข้าใจง่าย จะเงินหยวนเงินกีบหรือเงินบาทก็ลงได้หมด ระบบก็ไฮเทคเหลือเกิน อัตโนมือดึงเชือก เล่นกันสนุกสนานเพลิดเพลิน เอาจริงเอาจังกันยันเช้า ทั้งเวิร์กมีเป็นร้อยร้อยๆซุ้มแน่ ก็มันถูกกฎหมายที่นี่ ติดตามต่อในในเพจลุงลางนอกบ้าน